อีตาลอีหวาน
ตัวอ่อนไม่ต้องเอามัน
บ่เบิ่งเขาจกมาถั่วดินจกมันแก้วดิ
บนสมุนก็ซอยพอสมุนพ้นสมุนก็ดี สมุนก็ขนาดสมุนก็ดีนอนเต็งเลยซอยแกะมันถั่วดินอย่างนักสมุนก็ดี
ลูกเยอะ ลูกดก
สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว Channel นะคะ มาเบิ่งตอนที่ว่ามาติดตามป้าอุ้ย เพื่อนไอ้กำลังไอ้วิธีเด็ด เด็ดหมากถั่วลิน ถั่วลิสง ถอนออกมาแล้วเพิ่นเฮ็ดแนวใด นี่นะคะ อย่างเร็วค่ะ เบิ่ง
โอ้ย เพิ่นเฮ็ด นั่นกระตา
นี่นะคะ วิธีเด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็เอาไปล้างน้ำค่ะ ล้างใส่อีเหงียงเขียว นี่นะคะ ที่ว่าเพิ่นอันนั้นแหละค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ มาดูค่ะ มันเห็นส่งไผป้าอุ้ย จักเจ้ามาเนี่ย
ส่งจากประมาณ
เป็นหมื่นบ่ละบะโล
เป็นโล
อย่าลืมให้หนูนะ โลนึงนะ
เออ หน้าโรงพยาบาลบอก 3 โล
อือฮึ อะไรติดต่อผ่านหมดไหน
ผ่านไปติดต่อเอง
โอ้
ไปขาย ไปซื้อแฮมาหันถามเขา เขาเอา 3 โล โอ้ เจ๊หั่นน่ะ เอกร้าน
ยายจะได้ยายตัวขายปลานิลให้เราบ่เอาขายค่ะ ถามแล้ว
เอา จักเอาไปถาม
เอาเบิ่งรถหนาอะไรสิตูแต่ติดตลาดที่นะ
จังเท่า
เราต้องอีปันหมื่นอยู่แล้ว พออะไรตะกิโลแตดจี
เอาไปหมื่น
เพราะว่าเทศกาลทะเลพอแตดนี่ปงหลอกปงเลียงใหญ่อะ
แต่ยืมให้ดีกว่า บ่นี่ไม่ต้องเอาแล้ว ก่อนคาดเก็บทีหลัง
โอ้ ดอนรูภาษานั่นแหละบ่
ตกสระให้เลย
บอกอีตาไอ้โฆษณาถั่วดินน่ะเลยเนาะ รูภาษาตีนกายเลยเว้ย
ได้ปืนอีก
แม่นโรยน้ำตาลน่ะตีนแมงจำอีกได้ดิ <laughs> ขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว Channel นะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ